สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาไปร้านลับนครชัยศรีนะครับบรรยากาศภายในร้านร่มเย็นดีนะครับนั่งสบายนะครับ อากาศถ่ายเทปลอดโปร่งครับเนี่ยพ่อค้าแม่ค้ายิ้มแย้มต้อนรับดีนะครับราคาไม่แพงด้วยนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านย่านะครับอยู่ในซอยชาญกิจเข้ามาสุดซอยริมคลองนะครับเลี้ยวซ้ายไปหน่อยก็จะเจอแล้วนะครับดูน้ำซุปนะครับหอมหอมที่นี่มีก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกและต้มยำรสเข้มข้นดีนะครับเอาใจใส่พิถีพิถันในการปรุงขึ้นมานะครับมาเสิร์ฟให้เราถึงที่นะครับด้วยความอร่อยนะครับโดยเฉพาะเล็กต้มยำที่ผมชอบทานนะครับ พ่อค้าเขาจะปรุงแบบโบราณเลยนะครับ น่าทานมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเส้นเล็กต้มยำนะครับ อร่อยถูกใจแน่นอน รสชาติเข้มข้นอร่อยถูกใจนะครับ มาลองกันได้เลยนะครับ รับรองไม่ผิดหวังกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่นี่นะครับ เตี๋ยวหมูน้ำตก และเส้นเล็กต้มยำ ที่นี่มีกากหมูเจียวและเกี๊ยวกรอบไว้คอยบริการด้วยนะครับ สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ นี่ยังมีน้ำชงจำหน่ายด้วยนะครับ
ดูแล้วไม่ต้องปรุงรสชาตินะครับ น่าจะอร่อยมาก ก๋วยเตี๋ยวบ้านย่านะครับ ชามละ20เท่านั้นนะครับ